ปลูก Wealthy_J มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดินปลูกแคคตัสและไม้อวบน้ำค่ะทุกคน ดินปลูก Wealthy_J นะคะ โปร่งค่ะ คุณภาพคับถุงเลยนะคะทุกคน ใช้แล้วนะคะ รากไม่เน่า ไม่ทิ้งรากนะคะ ไม้โตไวค่ะ นี่นะคะ เรามีส่วนผสมทั้งหมด สิบ อย่างด้วยกันที่ในนี้นะคะ มี สิบ อย่างที่ส่วนผสมไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะทุกคน นี่หนึ่งกระสอบค่ะ ลูกค้าสั่งหนึ่งกระสอบจุกๆค่ะทุกคนดูค่ะ เยอะมากนะคะ อันนี้หนึ่งกระสอบนะคะ เผื่อไปให้เลยทุกคนนี่ เผื่อไปให้เลยนะคะ สิบสามกิโลครึ่งค่ะ สิบสามกิโลครึ่ง ใครสนใจไซส์ใหญ่ ใหญ่สุดก็คือหนึ่งกระสอบนะคะทุกคน รวมส่งไปเลยนะคะ หนึ่งกระสอบ ใครสนใจนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลย สั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีหลายเรทหลายราคานะคะ ให้ทุกคนได้เลือกกันตาม เอ่อ เอ่อ ตามใช้การใช้งานเลยนะคะ ใช้มากสั่งมากใช้น้อยสั่งน้อยค่ะทุกคน ขายมานาน แปด ปีค่ะทุกคน การันตีคุณภาพรับรองเลยค่ะ คุณภาพคับถุงได้เลยนะคะ นี่แม่ค้านะคะ ใช้ยังไงที่สวนใช้ยังไงนะคะ เราขายแบบนั้นเลยนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามทักแชทเข้ามาได้เลย หรือจะพิมพ์หน้าโปรไฟล์หน้าโพสต์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ